ภูเก็ตห้ามลูกเรือสัญชาติอิตาลีขึ้นฝั่งที่ป่าตอง หลังมีกำหนดการเข้าภูเก็ต 6-7 มีนาคมนี้ จากกรณีมีประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องท้องที่นอกราชอาณาจักรที่เป็นเขตโรคติดต่ออันตราย โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 พ.ศ. 2563 ด้วยสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 ได้แพร่อย่างรวดเร็วและกว้างขวางไปหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ประกอบกับเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดของโรคดังกล่าว เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ จึงได้ประกาศให้โรคติดต่อโควิด -19 หรือโรคติดต่ออันตราย ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 อย่างไรก็ดี ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดต่อของโรคดังกล่าว ที่มากับผู้เดินทางจากนอกราชอาณาจักร ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมโรคที่อาจจะเข้ามาภายในราชอาณาจักร และเพื่อให้การเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคดังกล่าว เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยคำแนะนำของคณะกรรมการ ด้านวิชาการ จึงเห็นสมควรประกาศกำหนดให้ท้องที่นอกราชอาณาจักรที่เกิดการระบาดของโรค เป็นเขตติดต่อโรคติดต่ออันตราย ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 ซึ่งหากสภาวะการของโรคดังกล่าวสงบลง หรือมีเหตุอันสมควร จะได้มีการประกาศยกเลิกเขตติดต่อโรคติดต่ออันตรายต่อไป อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 วรรค 1 ประกอบกับมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยคำแนะนำของคณะกรรมการด้านวิชาการ จึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ประกาศนี้เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องท้องที่นอกราชอาณาจักรที่เป็นเขตติดต่ออันตราย กรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 พ.ศ. 2553 ข้อ 2 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 3 ให้ท้องที่นอกราชอาณาจักรดังต่อไปนี้ เป็นเขตติดโรคติดต่ออันตราย กรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ประกอบด้วย สาธารณรัฐเกาหลี สาธารณรัฐประชาชนจีน รวมถึงเขตบริหารพิเศษมาเก๊า และเขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐอิตาลี และสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 6-7 มีนาคมนี้ พื้นที่จังหวัดภูเก็ต มีกำหนดเรือสำราญ ชื่อโคสตาฟอร์จูน่าผู้โดยสาร 1,631 คน ลูกเรือ 984 คน มีกำหนดการเข้ามาแวะที่จังหวัดภูเก็ต โดยทิ้งสมอที่หาดป่าตอง อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต ในเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ โดยเรือลำดังกล่าว มีผู้โดยสารเป็นชาวสิงคโปร์ ฝรั่งเศส เยอรมนี และอิตาลีรวมอยู่ด้วย โดยกำหนดการเดิมที่จะมีการอนุญาตให้เรือลำดังกล่าว ส่งผู้โดยสารขึ้นฝั่งเข้าท่องเที่ยวในพื้นที่ได้นั้น เนื่องจากขณะนี้ทางจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องประเมินแล้วว่า ผู้โดยสารในเรือลำดังกล่าว อาจมีบางรายมีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 จึงไม่อนุญาตให้ลูกเรือและผู้โดยสารขึ้นฝั่ง โดยให้เรือลำนี้ลอยลำอยู่กลางทะเลได้ในระยะห่างจากฝั่งประมาณ 2 ไมล์ทะเล และเดินทางออกจากพื้นที่ตามกำหนดในวันพรุ่งนี้สำหรับเรือโดยสารโคสตาฟอร์จูน่าสัญชาติอิตาลี เป็นลักษณะเรือ Regent Cruises เดินเรือตามเส้นทางและแผนการเดินเรือปกติ ในระยะ 14 วันที่ผ่านมา มีประวัติเดินเรือผ่านประเทศไทยรวม 3 ครั้งได้แก่ อ่าวป่าตองจังหวัดภูเก็ต วันที่ 21-22 กุมภาพันธ์ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ 27 กุมภาพันธ์ และท่าเรือแหลมฉบัง เมื่อวันที่ 28-29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบผู้โดยสารในเรือรวม 41 สัญชาติ ซึ่งผู้โดยสารกลุ่มดังกล่าวพักอาศัยและท่องเที่ยวอยู่บนเรือลำนี้ เฉลี่ยประมาณ 7-10 วัน จากแผนการเดินเรือพบประวัติเดินเรือพื้นที่ประเทศสิงคโปร์จำนวน 2 ครั้ง วันที่ 15 กุมภาพันธ์ และวันที่ 3 มีนาคม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ต้องมีการเฝ้าระวังและจับตามองเป็นพิเศษ การขออนุญาตทิ้งสมอบริเวณอ่าวป่าตองในครั้งนี้ ใช้เวลา 36 ชั่วโมง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแวะพักและการท่องเที่ยวเท่านั้น ไม่มีการกระจายลูกเรือและผู้โดยสารไปในเส้นทางอื่น และสามารถติดตามผู้โดยสารและลูกเรือได้ทั้งหมด ตลอดระยะเวลาที่แวะพักท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อความปลอดภัยและเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางจังหวัดภูเก็ต จึงยกเลิกกำหนดการดังกล่าว ห้ามลูกเรือและผู้โดยสารขึ้นฝั่งโดยเด็ดขาด